สวัสดีครับ วันนี้พามาชม เฮลิคอปเตอร์สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ วันนี้ลงที่พิกัด ฐานทนำเจน นะครับ อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับ มีสามลำครับวันนี้ ลำนี้ลำใหญ่นะครับ เป็นเครื่องยูโร เอ ดับเบิลยู หนึ่งแปดเก้า นะครับ หมายเลข สามสี่ศูนย์หนึ่ง ลำนี้คุณปู่ของเรานะครับ ลำนี้
เขาไม่เรียกใช้งานแล้วบอก
ยางมาทั้ง
เบลสองหนึ่งสองนะครับ หมายเลขหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งนะครับ คุณปู่ของเรา
เอาอยู่บ่ ของตำรวจเขานี่ละเอาอยู่บ่
ลำนี้เป็นเบล
เอาอยู่บ่
สี่สองเก้าครับ
เอานั่นต้นหนึ่ง
หมายเลขเครื่องไม่ชัดนะครับ อยู่ไกลนะครับ สภาพภูมิประเทศ
แล้วจบภารกิจใหญ่เลยพี่
พลานหินครับ
แล้วจบภารกิจใหญ่เลยนี่
ลงได้อย่างปลอดภัยครับ รอดู การยกตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งสามลำ สวยมากเลยครับ
ร้อยห้าสิบ เดี๋ยวชุดหนึ่งก็พอมั้งไม่ต้องร้อยห้าสิบ
ทิศทางล่อนลงมานะครับ แนวเทือกเขาเลยครับเมื่อกี้ จอดเหมือนสุมหัวทำอะไรกันสักอย่าง <laughs> หันหัวเข้าหากันเลยครับ สวยงามครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณทุกการรับชมครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปนะครับ การยกตัวครับ
ใจเย็นๆที่งานชุดเส้นเหตุอีกแล้ว